สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พ่อก็คือ
โดนัท โดนัท
ช่องสาวบัวไลพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
สบายดี สบายดีป้าลุง
สวัสดีครับ เพิ่นอยากให้ฮิริให้มักอยากอารมณ์ดีนะมื้อนี้ บ่าวงามเพิ่น โดนัทอารมณ์ดี
เดี๋ยวป้าลุงก่อน
สวัสดีป้าลุง
สิไปไสมื้อนี้นะ สิไปไส แมงจีซอนนี่ไส
ซอนไส
ฮะ กกเสือก
กี่ตัวน่ะเพชร
มันสิมีน้ำมีใน มันสิไปขุด เอาไปต้มแล้วก็
แม่ต้มให้ไป
บาดนี้
เออ
ผัดใส่ผักบุ้งอีก
ผัดใส่ผักบุ้งไปลูกไป เพิ่นจะกินผัดมาม่า สิผัดมาม่าให้เด็กๆ กิน ข้าวผัดน่ะบ่อิ่มว่าซั่น
ได้ยินข่าว
แซ่บหลาย
ได้ยินข่าวกินอันหยังซีอิ๊วบ่ ดกกิน ดกกินบ่ มันแซ่บบ่ กินหยังซะ
อ้าว กิน
เค้กว่าซั่น
ไอ้น้อง ไอ้น้อง อ้ายกับน้องหยอกกัน อ้า
อยากเฮ็ดเลย
ก็กำไว้ได้ มือมันกำไว้ มันจะตกใจ
ป๊า
กำแน่นดีๆ ได้ ฮะ นั่นๆ มันน่ะจับมือหัวใจได้ จับน้องดีๆ ได้ลูก น้องตกได้ลูก
กลัวสัก
บ่ได้เลือ บ่ได้เป็นโนดัส บ่ได้
บ่เป็นโนดัสบ่ได้ เอ้ย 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 เฮ็ดดีจังนะ เฮ็ดดีจัง เออ โอ้ย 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 สั่งเด้ สั่งเด้ แคน แพงอยู่แพตตี้น้องนะ
ตัวแข็งป๊อกเลย
เป็นตาแพงเนาะเฮ้ย บ่ฮ้องบ่ไห้ เลี้ยงง่าย
บ่ได้ตัวอ่อนตัวเอง ตัวแข็ง สิยื่นเลยพี่น้องเอ้ย
แฮงเฮ็ด แฮงหัว ดึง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  อย่าจกปากเนาะ เหม็นหยังบาดนี้ ระเบิด
ปึ้ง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 
พอเจอกับมักเด็กน้อย
ฮะ
บ่ได้ได้ บ่ได้ ถ้าว่าเป็นผู้หญิง
จะมาเป็นผู้หญิง เออ อย่าบีบลูกหล่า อะหยอ นั่งมั่นได้เฮ้ยอันนี้นะ
จักเดือนแล้วเนาะ
จักเดือนแหละอันนี้นะบ่
เดือน 7
7
เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 เดือน 12 เดือน 1
เอาลูกมาหน่อยบ่ บ่มีแม่ เอามา สิเอาเมือนำ
โอ้
แม่มัน เออ เอาดีๆเด้อ เอาแท้เด้อ มัน
แข็งแฮงได๋
เออ ได้
แข็งแฮงเลย
นั่งดีๆ
จับเสื้อ เพิ่นอยากจับน้องเอื้อย <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดว่าเขาสิเฮ็ดคือว่าเพิ่นอยากอันให้หยอกหั้นเด้เฮ้ย นี่เพิ่นอยากให้หยอก เออ สักดิง
ย่างกลางกะสักดิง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 
จับน้องดีๆเด้อ เอ้า อย่า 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 เพิ่นว่า
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
เออ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ซ่อยเด้อลูก
เมื่อย ซ่อยเมื่อย เมื่อย เมื่อย ว่า
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ว่าซั่น เอ้า อย่าเฮ็ดให้น้องลูก เอาน้องนั่ง เอาน้องนั่ง อยากไปหาพ่อเจ้ยพู้น มันเห็น ให้อ้ายถือ ให้อ้ายถือ ให้อ้ายอุ้ม
แย่งกันล่ะ แย่งโดนัทกันล่ะ อยากกินโดนัทกันบ่
กระดูก มันแข็ง
เฮ้ย กินเบิ่งดูโดนัทนะ
หมุนเข้าไปหยังเนาะอันนั้น โอ้ย จะแม่นสะ พู้น
จอม
จอมแสบ จอมดื้อ
จอมดื้อปะลุง
โอ้ย อันนี้
ฮะ เอาสิเอาเค้ก
เอาสิเอาเค้ก บ่แม่นพ่อมึงเด้
ชื่อเค้ก เค้กของใครดอกครับ
เค้กก้อนหนึ่ง 65,000
แม่ติว่าเอา 10 ก้อนพู้น
หมาน้อย
เอากระเด็กมัน
โอ้ย หัว มีขะเนียม ลองจูงเนี่ยไปป่าดู
ตื่นมาแล้วบ่นอน อย่าถามหาพ่อได้แม่ ตากะลับ
สั่งนี่กู
ต่อยอ้ายแคน ต่อยอ้ายแคน
คืออารมณ์ดีแท้ซุมื้อนี้ บ่ โดนัท
ไปไสอันนี้
ซื้อน้ำมัน
ซื้อหยังสไลด์แล้วซื้ออันเนี้ย ว่าแล้วซื้อสไลด์
มา มันกะสไลด์แล้วว่า
ว่ามันสิสไลด์กัน ซื้อน้ำยาล้างถ้วยมา
อะเยอะเยอะ
ไปเบิดบ่เนี่ย มันแคนเด้
ไปยังเด้
จักสิไปเห็นหยัง
โอ้ย
มาหยอกน้องมันก็จะกระดิกกระดิก เบิ่งเจ้าของ
เออ เพิ่นก็งงอยู่เด้ อ้ายมีขะเนียม
หยอกแม่มันบ่
สั่งดิ
จอมอารมณ์ดีอันนี้นะ
สั่งดิ
เด็กอารมณ์ดีอันนี้นะ มันโตแสบอันนี้
จอมแสบนะไปเบิดเลย น้องเฮ็ด น้องสิ เอ้ย ม่วนนะ ม่วนนะ ม่วน เป็นตาแสบ
น่า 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 สิมากินมือบ่
เฮ้ย กินมือเก่าอีหยังบัด เฮ้ย
ตีเอาไม้ตึมลูกแสนแปะ
นี่ อันนี้
เย็น
หัวบาด
คือหัวแตก
อยู่หัวแตก
นี่
เจอแพตตี้ตัวแสบเฮ็ด
นี่ เอาบ่แพ้บ่
แพ้ เอาบ่แพ้มัน
ตำกระเทียมไว้ถ่าเด้อล่ะ เป็นตาสั่งเว้ย
โตแข็ง
ตื่นนอนมา 5 โมง
แข็งแฮงอีหลีนี่นะ เออ เออ เพิ่นมักเด้อ
เพิ่นได้กัน
แม่ใส่กระเทียมได้ไหม
ลูกเพิ่นตกโป๊ะ มักให้เขาเจ้าหยอก
บ้านนี่บางทีเขาเจ้าหยอกเพิ่นอยากนอน เพิ่นบ่ยิ้มบ่หัว เขาเจ้าว่าขี้อมเด้ เขาเจ้าบ่แล้วหัวอยากนอน
นี่ได
นี่
คันอยากนอนน่ะก็คือว่า <laughs> คือตุ๊กตา คันอยากนอนคือว่าแล้วเด็กน้อย
เฉยบ่ ไปซื้อมาใหม่ อันนี้มาให้ บ่ ไปเอามาฝากอันนี้
จะเอาไปอะไรซื้อมา
บ่
มันเป็นสีนี้
สีนี้บ่ คือว่าอันแก๊สมันบ่ได้สีนี้
ไข่ออกมาเป็นสีนี้
แบบตัวหนึ่งนะ ซองแดงนะ แซ่บ มันผัดบ่มี
แล้วก็บ่ได้ผลิต ตั้งแต่โควิด
เขาเปลี่ยนตลอด
สีเหลืองสีฟ้า เนาะ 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 เนาะ
โอ้โห คือคนดีเนาะ นั่ง นั่ง เออ
โอ้ย ยุงนะ ยุงได้เมื่อกี้นี่นะ
มีเหรอ
โอ้ย
ยุง
น่ะ
เออ
คันบ่ได้มันมืดเลยเขาเอา ไป มันหกสองเขาตา บาดไปหาส่งตั้งเสื้อผ้า
ได้
ชิมมืดแล้วมันเข้าไปช่วย
บ่หนาวบ่แคน บ่
มันบัง มันก็บ่ได้หนาว
บ่หนาวบ่
หนาว
หว่างสองสามมื้อนี่มันก็แดดเลย วานนี้จนเป็นไห้หยิบๆ แดดนะ
เจ็บหัวเป็นสะวิน
มันจนเป็นไห้หยิบๆ บัดมื้อนี้ผัดสิลมๆ บัดบ่มีแดด
มืดเลยบ่
ว่าสิไปหา
แดดแก่แดดนอน แดดแดดนอน
ใช้แดดแก่บ่
แคนบ่อยากไปหาลุงบอยบ่ มื้อนั้นลุงบอยมาหาบ่เห็น
ไป
อยากไปอยู่
ไปลงหอย
ไปบ่ สิไปอยู่ ขยับมานะ โอ้ย ลุงบอยบ่อยู่ ลุงบอยขึ้นเหนือพุ้น อยากไปอยู่ซั่นนะ บ่
อยากจะให้เขาบ่ให้ไปบ่
พยานโควิด
โอ้ย ตาย
เพราะฉะนั้นเราก็ออกแล้วเพื่อนว่าติดเป็นไข้เป็นตัวติดโควิด อีกบ่เฮิงก็เราก็ออกว่าซั่น เราเซาแล้ว
กระเด็ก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 
คือว่ามันเป็นใหม่ ไปใหม่บ่ได้
ไปได้พี่น้อง สิได้ไปผัดมาม่าให้ทุกคนกินอีก
เฮ็ดแนวใดก็เฮ็ด
เฮ้ย ให้น้องแห้งดิลูก
เฮ็ดแนวใดก็บ่สน ยิ้มเฉย
ให้ซะนะแคน
เอาหนูได้กันเอาได้
สองตีนมันยากเลย
เอาได้ เอาลง
ฮะ ยัง
ยังแข็งเอามานิ่ง
อืม
มันเดือดกลับมาแล้ว เฮาก็เอาเส้นมันออกมา
ปงแล้วแหละ เฮ้ย ปงให้แน่ ไปแล้วพี่น้อง เฮาสิได้ไปอันผัดมาม่าแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลแน่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่
เหยียบท้องกันเป็นเนาะ เหยียบสองตีนสองคน
คนเดียว เหยียบสองตีนกับผู้ชาย เหยียบตีนเดียว
คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง
สองคน
สบายดี
ก็สิได้